สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปควนหลงฮิลนะครับ อยู่ห่างจากนี่ประมาณ 25 กิโลครับ ที่บอกไปทางนี้นะ แล้วก็แบบพาไปทาง เฮ้ยดูครับ 5 กิโลเราค่อยเลี้ยวเข้าถนน ตอนนี้ผมอยู่บนถนน 4243 นะฮะ เพื่อมุ่งหน้าไปยัง ควนหลงฮิลนะครับ อยู่บนถนน 4243 ประมาณ 15 กิโลแล้วก็เลี้ยวเข้าที่ถนน 4113 นะครับ ตอนนี้เวลา ตี 5:41 นาทีครับผม ถ้าตื่นช้ากว่านี้ไปไม่ทันนะที่บอก เดี๋ยวผมก็ไปเพราะว่าเราไม่ชินทางครับ บทหลุดนะ นี่ครับอีกวัน1 กิโลนะครับผมถึง ควนหลงฮิลแล้วนะครับจุดชม ทะเลหมอกของที่สงขลานะครับ อยู่ห่างจากอุทยานประมาณ 19 กิโลนะฮะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 25 นาที 100 เมตรถึงแล้ว แถวนี้แน่เลย ต้องจอดที่นี่ใช่ไหมครับ
จอดตรงนั้นเลยจ้า
โอเคฮะตอนนี้ผมถึงที่นี่ ควนหลนฮิลแล้วฮะ สวัสดีครับ
อ๋อเยี่ยมเหรอคะ
และนี่คือจุดชมวิวควนหลนฮิลนะครับที่สงขลา
สวยมากเลยอันนี้
นี่ สวยมาก อันนี้ ซันไรส์น่าจะขึ้นบริเวณนี้นะครับ นี่เลย อากาศโดยรอบนะครับมันจะตั้งตรงนี้แหละไทย ไอ้ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ครับแล้วตอนนี้ผมก็ลงจากควนหลนฮิลแล้วนะครับ เพื่อกลับไปยังอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับ ก็จะได้ไปที่ จุดถัดไปนะครับทริปนี้ผมอาจจะไปไม่ถึงเบตงอีกเช่นเคยนะครับ เวลาไม่พอแล้ว ต้องตีกลับแล้ววันนี้ เอาไว้แก้มือที่ถัดไปนะครับ นะครับตอนมาไม่เห็นไม่ค่อยเห็นในตอนลง วิวสวยนะครับขึ้นมาบนเขา ถึงที่นู่นประมาณ8 โมงนิดๆนะครับพอดีครับ7 โมงอะไร7 ครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะเสร็จ มันก็ปั๊มมันก็ออกไปเอ้ย มันก็ปั๊มตาอุทยานนะครับ โอเคครับ กลับถึงอุทยานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปเก็บเต็นท์แล้วก็ จะได้ไปต่อนะครับอุทยานแห่งชาติ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างตอนนี้ผมกำลังจะเก็บเต็นท์น้ำไม้ผมหายแล้วก็ รีโมทคอนโทรลก็หายต้องไปหาอีก <laughs> เก็บเต็นท์กันเลยครับ ฉีกมาเก็บเต็นท์ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ โอเคครับตอนนี้ผมออกจากอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับ เราจะลองเข้าไปที่อุโมงค์ก่อน ไปแล้วครับ อุทยานประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง2นะครับ2 กิโลไม่ใช่2นะครับ สวัสดีครับถึงแล้ว อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างไปตรงไหน ทางเข้าตรงไหน โอเคเราจอดตรงไหนวะเนี่ย จอดตรงนี้ได้ไหม ก็ไปถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างนะครับเหมือนที่นี่จะเป็น เขาเรียกว่า สนามรบฮะ มีแบบต่อต้านญี่ปุ่นอะไรด้วยมีของแบบ ของอะไรนะของเวียดนามอะไรเงี้ยฮะ แล้วมียุทโธปกรณ์นะฮะอันนี้จะเป็นอาวุธจำลองนะมีพวกปืน แล้วก็มีเกี่ยวกับ อะไรเนี่ย ตาชงตาช่างอะไรเงี้ยอันนี้โหในปีโบนี่เป็นของเก่านี่เป็นของแท้นะเนี่ย ของโบราณของเก่าเลย โอเคครับลองเดินเข้าไปดูฮะ มันเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นคนที่เสียชีวิตที่นี่ครับ เนี่ยครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน อุโมงค์ประวัติศาสตร์ โอเคครับอุโมงค์ประวัติศาสตร์นะครับ เขาน้ำค้าง ที่สงขลา
โอ้พี่เหนื่อย
ครับ เดินไปส่งเลยฮะ
อะไรนะ
เดินไปไกลเลยฮะ
นั่นเลยค่ะ
อ๋อ
สูงสูง
โอเค
น้องไปเลย
นี่นะครับเดินไปสั้นๆ ที่ยามประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง พื้นที่ให้ดรอปด้วยนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึง ตึ๊บ นี่ก็ประมาณนี้จะถ่ายรูปก่อนนะ สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างนะครับอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างอยู่ห่างจากอุทยานแค่4 กิโลนะครับอยู่ภายใต้ อุทยาน เขาน้ำค้างนะครับอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับแต่ว่าดูแลโดยเอกชนก็จะมีเสียค่าธรรมเนียมในการเข้า40 บาทอันนี้จะเป็น ผมว่า location นี้แหละที่อยู่ในตัวพาสปอร์ตอุทยานนะครับจะเป็นมุมอุโมงค์นี้เลยก็ถ้ามีโอกาสผ่านมาก็ลองไปมาดูผมว่า unseen นะสำหรับผมนะ ก็ลองไปดูครับ สวัสดีครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณ ห้องผู้นำของกองทัพนะฮะ ก็อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ เขาน้ำค้างนะครับก็บรรยากาศประมาณนี้เลย อันนี้บอกว่าเป็นเตียงนอนนะฮะ แล้วก็มีที่ทำงานของผู้นำนะฮะ แล้วก็ อันนี้ ที่ทำงาน ยี่เจียง ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็น ห้องน้ำอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้น่าจะทำใหม่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เราจะไปดูห้องประชุมนะครับ โอ้โห ตกใจฮะ <laughs> นึกว่าคน นั่งอยู่นะครับ <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าห้องไหนคือห้องประชุมเนาะ อันนี้ก็คงน่าจะไม่มีอะไร แล้วก็ทางนี้น่าจะเป็นข้างในนู้นนะครับ โอเค สวัสดีครับ อันนี้ น่าจะเป็นการแสดงงานไม้โบราณนะฮะ ประมาณนี้เลยที่ผมเห็นอยู่ สวยนะครับ รูปตรงนี้ลักษณะคล้ายๆคนเลยนะครับ ทำลักษณะคล้ายๆคนไว้ดูนะครับ แล้วก็ มีรูปหมีอยู่ตรงนี้ด้วยครับ สวยมาก นะงาน นี่เยอะเลยนะครับ ที่เป็นงานลักษณะแบบนี้ เป็นภาษาจีนนะผมก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไร แต่ละอันคนคงมีความหมายของมันนะฮะ เราก็ไม่รู้ในฐานะคนทั่วไปอ๋ออันนี้เป็นแม่แล้วก็มีลูกสองตัวก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร โอเคแล้วก็ตรงนี้ เป็นงานไม้หมดเลยครับ ด้านนี้ด้วยก็เป็นงานไม้หมดเลย นี่ก็ลักษณะคล้ายๆนกนะฮะ นี้นะครับ